สีเทาแลมโบไม่ชอบอยากเปลี่ยนสีแดงเปลี่ยนชุดสีให้ฟรีส่งฟรีทั่วประเทศไทยฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเซ็นเอกสาร โอ้ยวันนี้นะครับบีทไบค์ช็อปวันนี้พี่บิ๊กนะครับนี่เอา Xmax มาให้เลือกเลยนะครับวันนี้ 20 กว่าคันนะเกือบ 30 คันนะครับผมวันนี้นะครับ Xmax 300 จัดทรงซิ่งทุกคันนะมีให้เลือกนะ สมมุติว่าสีเทาแลมโบไม่ชอบอยากเปลี่ยนสีแดงเปลี่ยนชุดสีให้ฟรีฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยจัดทรงซิ่งนะครับผมไม่มีรถเดิมนะ มารถเดิมเดี๋ยวเราจัดทรงซิ่งให้นะครับไม่ชอบแบบไหนเลือกแบบไหนสามารถมาหาพี่บิ๊กได้ อายุงาน 3 เดือนผ่านโปรแล้วเงินเดือน 12,000ซื้อกับพี่บิ๊กได้แล้วนะครับผมนะเนี่ยไล่กันมาเลยนะมานี่มาเลย มีเลือกแบบจุใจเลยนะครับผมอยากได้ชอบแบบสีอะไรนะ ไม่ชอบแดงอยากได้ดำสามารถเปลี่ยนชุดสีฟรีนะผู้หญิงผู้ชายอายุงาน 3 เดือนจัดจากพี่บิ๊กได้เลยทั่วประเทศไทยส่งฟรีทั่วประเทศไทยฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยนะฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเซ็นเอกสารนะครับผมเนี่ย โห หล่อชัดบอกเลยนะหรือถ้าใครจะมีรถรุ่นเล็กจะ turn รุ่นใหญ่มีรุ่นใหญ่จะ turn รุ่นเล็ก
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีไม่นวดจะกินไอ้นี่
นะมี Xmax จะไป turn บิ๊กไบค์นะพี่บิ๊กมีให้เลือกเป็น 200 คันได้เลย ก็สามารถมา turn ได้นะ เบื่อ Xmax อยากขี่บิ๊กไบค์มีบิ๊กไบค์อยากมาขี่ Xmax สามารถทำได้หมดนะวันนี้ครับพี่บิ๊กก็เอามาโชว์เท่านี้ก่อนนะครับผมหรือถ้าไม่ชอบ Xmax นะพี่บิ๊กมี Forza อีกเป็นโหลนะก็สามารถเลือกจัดทรงซิ่งให้ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ใครที่ซื้อเงินสดมีส่วนลดคันละ 10,000นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับบิ๊กไบค์ช็อปสวัสดีครับ Let's go.